ตำแหน่งนี้ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะฮะดูอย่างรถสีเขียวเนี่ยมันมีมันเป็นรถ บี ที เอส ที่วิ่งยาว คือผมคิดว่าเป็นรถที่วิ่งยาวมากมันรวมแล้วก็สามสิบสี่สิบกิโลเมตร เพราะฉะนั้นอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะอย่างรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยถ้าเราเห็นตอนนี้ทองหล่ออ่อนนุชมันจะไปถึงแบริ่งสมุทรปราการไปอีกไกลเลยจะมีคอนโดตามทางเยอะหมดเลย พอตอนเช้าปุ๊บ rush hour เกิดอะไรขึ้นนะ คนอยู่ทองหล่อขึ้นไม่ได้ฮะ เพราะอะไรเพราะรถมันเต็มมาจากต้นทางฮะ ถูกไหมเพราะสมมติว่าทุกคนเนี่ยขึ้นมาเข้าเมืองหมดเช้าเช้าเนี่ยสายไกลๆคนอยู่นอกเมืองเนี่ยขึ้นมาก่อนเลยทองหล่อเนี่ยมาถึงรถเต็มแล้ว เที่ยวหนึ่งก็เต็มสองเที่ยวก็เต็มเพราะอนาคตเนี่ยไม่แน่นะคนซื้อแพงคอนโดแพงอาจจะขึ้นรถช้ากว่าคนที่ซื้อคอนโดถูกอยู่ไกลออกไปเป็นไปได้ไหมต้องลองคิดดู เพราะบ้านผมอยู่ทองหล่อบางทีขึ้นมาตอนหกโมงครึ่งเนี่ยรถเต็มมาแล้วฮะ ต้องคอยแต่ที่คนที่อยู่ออกไปหน่อยเนี่ยรถว่าง มันตอนนี้อาจจะต้อง trade-off กันอนาคตซื้ออยู่ในเมืองเนี่ยจ่ายแพงแต่การเดินทางอาจจะไม่สะดวกเพราะว่ารถมันเต็มตั้งแต่ต้นทางแล้ว หรือไม่ก็ต้องตัดรถมาก็อาจจะต้องตัดรถเอารถเหมือนรถเมล์ตัดรถมาวิ่งสายใกล้ขึ้น เพราะอนาคตต้องดูตรงนี้ด้วยว่าอยู่ในเมืองก็ไม่ง่ายอยู่นอกเมืองอาจจะสบายกว่าถูกกว่า ขึ้นรถง่ายกว่าแล้วก็เสียเวลาน้อยกว่าในการเข้าเมืองด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งครับต่อครับ อันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะฮะคือดูตัวเลข half year ปีนี้นะฮะ half year ปีนี้ยอดขายทาวน์เฮาส์เนี่ยเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายคอนโดลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าอะไร ไอ้การที่มีทาวน์เฮาส์มีมีรถไฟฟ้าเป็นร้อยกิโลเมตรเพิ่มขึ้นเนี่ยจริงแล้วประโยชน์ไม่ได้อยู่คอนโดทั้งหมดนะ ทาวน์เฮาส์เองเนี่ยเป็นตัวเลือกที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมีพื้นที่เยอะเลยนะที่เราจะสามารถซื้อทาวน์เฮาส์ได้แล้วก็เดินทางด้วย feeder นิดไม่กี่ร้อยเมตรเข้ามาสู่ระบบรถไฟฟ้า อันนี้ตัวอย่างของของคิวเฮาส์เลยก็ได้ครับเรามีรถไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยเรามีคอนโดอยู่ที่ ช้างสามเสนเอราวัณหนึ่งหลังคอนโดนะฮะ บนสายสายสีเขียวแล้วก็เถิบมาสามสถานีแพรกษาเรามีทาวน์เฮาส์ห่างออกจากสถานีเนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรนะสี่ห้าร้อยเมตรเดินได้หรือว่ามีมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ นั้นถามว่าสอง product เนี่ยอยู่ในรถไฟฟ้าเหมือนกันที่ บี ที เอส ที่คอนโดเนี่ยติดเลยอยู่ติดกระได ที่ทาวน์เฮาส์เนี่ยห่างออกมานิดนึง น่าจะห่างสักแปดร้อยเมตรแต่แปดร้อยเมตรก็คือไม่ไม่ได้ไกลมากนะเดินได้หรือว่าก็มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ ถามว่ามันต่างกันไหมนะครับลองดูนะฮะอันนี้คือคอนโดนะครับ คอนโดนะครับอันนี้ทาวน์เฮาส์สามชั้นนะครับ นี่ลองเทียบกันนะ อย่างคอนโดเนี่ยเราขายมันสองล้านสองต่อยูนิต ยี่สิบแปด ตารางเมตร เฉลี่ยแล้ว เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตารางเมตร ทาวน์เฮาส์เราเนี่ยสามล้านหก สามจุดหกเก้าล้าน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางเมตร เฉลี่ยแล้วเนี่ย สองหมื่น กว่าบาทต่อตารางเมตร แล้วทาวน์เฮาส์เนี่ยมีสอง สองจอดที่รถสองคัน คอนโดเนี่ยไม่ได้ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คอนโดอาจจะให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องแย่งกันจอด ถูกไหมฮะ คอนโดสะดวกกว่า ก็คือว่าเดินขึ้นรถไฟฟ้าได้เลย แต่ทาวน์เฮาส์เนี่ย off ไปนิดนึง แต่คุณได้ที่จอดรถ ได้โฉนด เลี้ยงหมาได้ เลี้ยงแมวได้ พื้นที่มากกว่า ราคาต่อยูนิตต่ำกว่า พวกนี้มันเป็นทางเลือกที่เพิ่มขึ้นให้เรา รถไฟฟ้าไปเนี่ยไม่ใช่เราจะดูแต่คอนโดฮะ มันเปิดโอกาสอื่น แนวราบที่อยู่ไม่ไกลรถไฟฟ้าก็มี ต้องผมว่าต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะคอนโดเองเนี่ยพอมันกระจายออกไปเนี่ยจริงๆแล้วที่ดินมันถูกขึ้น มันมีโอกาสที่บ้านแนวราบ จะมีโอกาสที่มาแข่งกับคอนโดได้มากขึ้น แล้วผมว่าเราหลายๆคนเทรนเนี่ยอยู่แนวราบมันสบายอยู่คอนโด เพราะเราชินชีวิตเราชินนะติดดินดูต้นไม้ใบหญ้า มีเลี้ยงหมามีที่จอดรถ แล้วมันมีอย่างเงี้ย ให้เลือกเยอะขึ้นนะครับ มันก็ต้องพิจารณาดูฮะว่า พอแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่เฉพาะในเมืองรถไฟฟ้ามันทาวน์เฮาส์มันไม่ได้มันแพงที่ดิน แต่มันกระจายไปไกลๆไปอยู่บางใหญ่ออกไปบางปู ไปลำลูกกาเนี่ยมันมีที่ดินทำแนวราบเยอะขึ้น นั้นแนวคิดก็คืออาจจะเปลี่ยนนะจากคอนโดไปแนวราบมากขึ้น